สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตีแสกหน้านิวส์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ไว้ให้ด้วยนะคะ เอาแล้วงานเข้าเพื่อนแตงโมแน่ หมอพรทิพย์พูดถึงคดีแตงโม ช่องโหว่เพียบ การสรุปคดีน่าจะมีปัญหาแน่ แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ โรจนสุนันท์ สมาชิกวุฒิสภาได้เปิดเผยถึงกรณีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา หลังรอผลชันสูตรพลิกศพจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ โดยระบุว่าปกติทั่วไป การพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ ศพจมน้ำจะตรวจหาสาเหตุมากกว่ารูปแบบอื่น โดยแบ่งเป็น2รูปแบบ คือ เสียชีวิตก่อนจมน้ำและเสียชีวิตในน้ำ แพทย์ต้องทำการชันสูตรว่าเหตุใดผู้ตายไม่สามารถขึ้นมาจากน้ำได้ เช่น เมาหรือได้รับบาดเจ็บ เป็นต้น รวมถึงต้องระมัดระวังสิ่งแปลกปลอมเช่น โดนใบพัดเรือ หรือสิ่งใดกระแทก แต่อย่างไรก็ตาม ต้องหาหลักฐานอื่นมาประกอบด้วย เพื่อพิสูจน์ถึงสาเหตุของการเสียชีวิต หากศพเจอบาดแผลแพทย์ต้องแยกให้ได้ก่อนว่าเกิดจากอะไร และเกิดก่อนหรือหลังเสียชีวิต ถึงจะมาประเมินว่ามีส่วนสำคัญที่ทำให้ว่ายน้ำไม่ได้ แต่หากได้รับบาดเจ็บก่อนเสียชีวิต จะเกิดการอักเสบแน่นอน ซึ่งการตรวจค่อนข้างยากหากแผลใหญ่มาก ซึ่งหากมีการอักเสบแสดงว่าก่อนเสียชีวิตได้รับบาดเจ็บ หากไม่มีการอักเสบเชื่อว่าเกิดภายหลังเสียชีวิตไปแล้ว การตรวจแอลกอฮอล์สามารถตรวจน้ำในลูกตา ส่วนสารเสพติดตรวจจากปัสสาวะหรือเส้นผมแต่สารอื่นๆ หากตรวจจากเลือดเป็นไปได้ยาก เนื่องจากเลือดในศพมีการแข็งตัว ส่วนการตรวจน้ำในกระเพาะปัสสาวะ ปกติหากปัสสาวะไปแล้วจะเหลืออยู่เล็กน้อย แต่ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าปัสสาวะไปแล้วหรือยัง ควรต้องนำมาประกอบกับพยานหลักฐานอื่นด้วย แต่หากตรวจเจอน้ำปัสสาวะเต็มกระเพาะปัสสาวะ สามารถบอกชัดเจนว่ายังไม่ได้ปัสสาวะ ขณะที่การตรวจคราบปัสสาวะหากผ่านเวลาไป สามารถตรวจ DNA ได้ แต่ไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าเป็นปัสสาวะ เนื่องจากไม่มีสารเฉพาะเหมือนเลือดหรือน้ำลาย หมอพรทิพย์มองว่าคดีนี้มีช่องโหว่ทางคดี โดยเฉพาะบุคคลทั้ง 5 บนเรือ ตั้งคำถามเหตุใดต้องประวิงเวลา เจ้าหน้าที่ควรต้องมีการตรวจพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุทันที ไม่ควรทิ้งเวลาให้เนิ่นนาน เนื่องจากพยานหลักฐานต่างๆอาจถูกทำลาย พร้อมพูดทิ้งท้ายว่า เรื่องศพไม่น่าจะมีปัญหา แต่การสรุปคดีน่าจะมีปัญหา